สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในตอนสายๆ ตื่นมาก็หิวข้าว แต่ขอกินผักก่อน เป็นฟักทองต้ม แต่ชอบกินกับน้ำตาล ถ้าคนสาย healthy หน่อยก็กินเปล่าๆ เป็นฟักทองที่มันและหนึบมาก อร่อยสุดๆ ชื่นใจมากเพราะว่าฟักทองต้มไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วแหละ แล้วเข้าตู้เย็นไว้มันยังไม่เสีย ค่ะมันเย็นฉ่ำ อร่อยมาก นะ แล้วเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานหน่อไม้ มันเป็นหน่อไม้เปรี้ยวที่ป้าเขามาจากบ้านนอกแล้วมาฝาก แล้วมันอ่อนมากนะคะ ราดกับขนมจีน อันนี้มีข้าวด้วย เพราะว่าท้องว่าง เช้าๆกินขนมจีนอย่างเดียวเดี๋ยวปวดท้อง นี่ราดขนมจีนค่ะ นี่ราดแล้ว มากินกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้ทำปลาต้มเค็ม ปลานิลต้มเค็ม แล้วก็มีปลาทอดกระเทียมอีกอย่างนึงนะ ทอดกระเทียมน้ำปลา แต่นั้นกินไปหมดแล้ว นี่ ปลานิลต้มเค็มนานๆทำกินที ปกติเขาใช้ปลา เขาเรียกปลาอะไรที่ก้างเยอะๆ แต่เราก็เปลี่ยนเป็นปลานิลบ้างก็ได้ นี่ค่ะ <coughs> ขอชอบมาก นานๆจะได้หามาไว้กิน นี่ เป็นคนชอบกินผักสลัดคอส พริกไปเลย ลูกโดดไปเลย 1 เม็ดจุกๆ ที่ดูมึนๆนี่ไม่ได้เปิดไฟ ฟินมาก เป็นพริกแกงเขียวหวานที่ซื้อมาจากต่างจังหวัด ได้หลายเดือนแล้ว เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มชุมชนแถวนครนายกค่ะ แล้วก็มากินปลาต้มเค็มกับข้าว นี่ค่ะ นี่ อร่อย ก็ใส่พริกลงไป นี่เลย ผมปลิวเข้าปาก คำสุดท้าย ผักสลัด เพราะเป็นผักที่อร่อย มันน้ำเยอะ กินแล้วชุ่มชื่น หมดแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย